ครับดวงเก้าหลังพลังสีฟ้าจะหมานไม่หมานไม่รู้นะ โหนกกระปูดตกใจครับ เนี่ยครับมันมีน้ำในนาอยู่ก็เลยเลาะๆครับอย่าไปเหยียบเข้าเขาแหวกๆตรงนี้มีรูเดียวครับ ดักไว้หน้ารูเลยมันไม่มีทาง <laughs> ไม่รู้ตัวอยู่ป่ะนะแต่ผมว่าน่าจะอยู่อ่ะ ผมว่าจะหมานครับ โอ้โหไม่เอาครับ ดูครับเท่าแขนอะ ไม่ใหม่เลยครับนี่เปียกๆเลยนี่ ทำไมไม่เอาก็ไม่รู้ครับ ไม่ลั่นไม่มีอาการเลยครับ แต่เมื่อคืนฝนไม่ตกนะเพิ่งมาตกเมื่อเช้านะครับ โอ้โห หลังแรก <laughs> นึกว่าจะหมาน <laughs> หลังแรกก็เอาแล้ว แต่แถวนี้มันกินด้วงยากครับยิ่งหน้านี้หน้าฝนด้วยกินยาก ทุกทีหน้าแล้งครับ9หลัง10หลังผมจะได้ประมาณ 2-3 ตัวพอได้อยู่ได้กินครับ นี่ครับใหญ่ๆอย่างนี้ยังไม่เอา นะครับอีก8หลังตรงนั้นดงหนูเลยครับฝากติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยครับ นี่ครับหมายในตำนานอีกแล้ว ข้างเป็นป่ามันครับถ้า นาข้าวติดป่ามันแล้วมีคันนาคันแดนลกๆเนี่ยครับหรือไม่ก็นาข้าวติดป่าอ้อย นาข้าวติดป่าข้าวโพดป่าหญ้าขน ถ้ารกๆเนี้ยมีตัวแน่ครับแต่นี่เจ้าของเขามาฉีดแล้วนะ แต่ยังมีตัวอยู่ครับทางเลื่อมๆเลย ตัวอยู่แน่ครับอยู่ว่าจะได้หรือเปล่า ทีนี้มันเอายากแท้ครับ ครับ ข้าวก็มีหญ้ารกครับรอยกัดให้ยี่ครับเละหมด ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าครับไป เดี๋ยวรู้เรื่อง เนี่ยรอยของมาลุย ฉีดยาฆ่าหญ้าครับ อันนี้ไม่เอาครับ ผมเผื่อไว้นี่เผื่อมันออกมาจากรูนี้ครับเนี่ย รูเนี้ยวิ่งปื๊ดมานี่ครับ ลงนี่ เผื่อมันจะโดนอันนี้ <laughs> ไม่โดน เนี่ยรูเปียกๆเลยนี่ นี่ก็ไม่เอาครับ โอ้โห เอายากแท้ นี่ก็ไม่เอาครับ อ้าวอันนี้ล้ม รู้เรื่อง นี่ครับ เนี่ย เม็ดใหญ่นิ้วโป้ครับเม็ดขนาดช้อนเลยครับ ดูทางครับ ทางขนาดฝ่ามือนะครับ รู้ครับ แต่ตัวไม่ใหญ่ครับมดแดงไฟกัดอีก เดี๋ยวขออนุญาตออกก่อนครับ มาแล้วอย่างน้อยก็มีตัวแรกโอ้ตัวยังอ่อนอยู่เลยครับ มดแดงไฟกัดหมดเลย <laughs> เมื่อคืนไม่ได้มายามครับ โอเคละแต้มแรกมาแล้วครับ ปักมันน่ารู้นะ <laughs> มาแล้วครับมันแต้มแรกครับ นึกว่าจะแห้วซะแล้ว นี่ก็เลื่อมๆครับมันไม่เอาเนี่ยมันเป็นไรเนี่ย นี่ครับผมดักสองทางเลย โอ้โหนี่ครับรอยกัดข้าวนี่เละหมดแล้วเนี่ย ลั่นครับแต่ไม่เอาหนูน้อยกวนแน่อย่างนี้ <laughs> นึกว่าจะได้ตัวเพิ่ม โอ้มีขนติดด้วยครับขนใหญ่ๆเลยนี่ นี่ครับขนตรงสลิงเนี่ย แสดงว่ารัดฟาวครับ ไม่อยู่ยางแข็งนะครับผมใส่มาเพิ่มมาอีก2เส้นแข็งโป๊ก กะว่ามาเล่นของใหญ่เลยครับ เนี่ยเราวิ่งเลื่อมๆเลยนะวิ่งให้มั่วไปแล้วนะดินเลื่อมเลยเห็นไหมครับ ตัวมันอยู่ครับเนี่ย กัดข้าวเขาเละหมดครับ นะ รอยกัดข้าวกระจุยกระจาย นี่ครับมันนะ เอามันขึ้นมากินนะเปียกมาเลยนะตัวมันลูดไปลูดมานะครับ มีแต่สมรภูมินะครับเละหมด อันนี้ไม่เอาครับ เนี่ยรอยกัดหญ้ากัดอะไรใหม่ๆแล้วครับเนี่ย ลูกมันหรือเปล่าครับ กัดข้างคะนาให้เละเลยครับ สงสัยจะหมดแล้ว โอ้ย8-9หลังได้ตัวเดียวครับโอเคครับยังดีดีกว่าไม่ได้ครับเพราะแถวนี้มัน ขึ้นชื่อเรือชาเรื่องเข้าดวงย่างครับ ได้ตัวก็ถือว่าโอเคแล้วครับคุ้มค่าน้ำมันหน่อย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ได้ตัวเดียวนี่แหละครับ สักครึ่งโลได้ครับตัวนี้ โอ้รูใหญ่ๆครับรูใหญ่กว่าตัวอีกอะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักระยะครับมาดูว่ามันมีร่องรอยอยู่หรือเปล่าแล้วค่อยมาซ้ำใหม่ครับ อันนี้ก็น่าโดนครับเนี่ยไม่โดนครับ ได้ ก้าวหลังได้1แต้มครับลั่นฟ้าไปอีก1ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับฝนเริ่มมาอีกแล้วครับ ต้องรีบปิดคลิปเดี๋ยวโทรศัพท์ชื้นอีกครับ ฝาก คนละซับติดตามช่องคนละไลค์คนละแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับ อย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้วครับโอเคครับขอบคุณครับ